สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ ผมวาวจารุวัฒน์นะครับ วันนี้มาวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลกันเหมือนเช่นเดิมนะครับ โดยจะหยิบยกเกมฟุตบอล เอฟ เอ คัพในรอบรองชนะเลิศนะครับ ระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้กับลิเวอร์พูลมาพูดคุยกันนะครับ เกมนี้จะเล่นกันที่สนามกลางนะครับที่เวมบลีย์นะครับ ก็สภาพความพร้อมของแมนเชสเตอร์ซิตี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าทั้งเควินเดอบรอยรวมไปถึงคายวอลเกอร์มีปัญหาการบาดเจ็บติดตัวมาจากเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับ ซึ่งก็ดูแนวโน้มแล้วเนี่ยทั้งสองคนก็คงจะไม่ได้ลงสนามในเกมวันนี้นะครับ เพราะว่ายังไงก็ยังมีอีกหลายรายการอีกหลายแมตช์ที่ต้องเล่นในช่วงต่อจากนี้ไป ทีมอาจจะมีข่าวดีหน่อยตรงรูเบนดิอาสที่หายเจ็บกลับมาเป็นสำรองได้ในเกมล่าสุดนะครับ ก็ต้องดูว่าสภาพร่างกายจะพร้อมที่จะลงตัวจริงในเกมนี้เลยหรือเปล่า ผู้รักษาประตูก็น่าสนใจครับ เพราะว่าเป๊ปให้สัมภาษณ์ถึงแซ็กสเตเฟนนะครับที่เล่นเป็นตัวจริงในรายการนี้มาโดยตลอด ก็มีความเป็นไปได้ครับที่จะได้โอกาสลงเล่นในเกมนี้บ้างนะครับ ที่เหลือพวกแนวรับอย่างซินเชนโกอย่าง เจาคันเซโลนาธานาเก้ก็ไม่รู้ที่จะออกสตาร์ทนะครับ อาจจะสลับมาเล่นร่วมกับลูเบนดิอาสตรงกลางแฟร์นันดินโย อิลคายกุนโดกัน แบโรซิวา ส่วนตัวรุกก็ฟิลโฟเดน ราฮีมสเตอร์ลิง แล้วก็อาจจะเป็นริยาสมาเลสนะครับ เจอกับลิเวอร์พูลที่สภาพทีมดูสดกว่า เพราะว่าแกนหลักหลายคนได้พักมาในช่วงเกมแชมเปี้ยนส์ลีกเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ไล่กันตั้งแต่แบ็คขวาแบ็คซ้าย รวมไปถึงเฟอร์กิลฟานไดวันนี้ทั้ง สาม คนก็จะกลับมาเป็นตัวจริงทั้งหมดนะครับ เล่นร่วมกับเชลมาติป ส่วนตรงกลางเนี่ยก็น่าสนใจครับเพราะพวกเตียโก้คันตาร่า ฟาบินโย อีกคนหนึ่งก็ต้องดูว่าจะใช้ใครนะครับเฮนเดอร์สันจะสตาร์ทอีกรอบไหม ส่วนแนวรุกด้านบนนะครับโจต้าไม่ค่อยพร้อมก็อาจจะสลับพักบ้างนะครับ ให้หลุยส์ดิอาสให้มาเน่แล้วก็โมซาร่านะครับ ดูจากสภาพทีมแล้วก็ต้องยอมรับแล้วครับว่าแมนซิตี้เองก็อาจจะมีการใช้ผู้เล่นที่ไม่ได้ชุดที่ดีที่สุดนะครับ แล้วทีมก็เพิ่งจะผ่านเกมหนักกับแอตมาดริดมาเมื่อช่วงกลางสัปดาห์ เจอกับลิเวอร์พูลที่สดกว่าแล้วก็ผู้เล่นได้พักมาเต็มๆ คุณภาพเกมระดับสูงแบบนี้เนี่ยความแตกต่างเล็กๆน้อยๆตรงนี้ มีผลต่อการแพ้ชนะกันแน่ๆนะครับดังนั้นวันนี้ผมมั่นใจเลยครับว่าลิเวอร์พูลจะเป็นฝ่ายเอาชนะแมนซิตี้เข้าไปเล่นในรอบต่อไปได้นะครับดังนั้นทีเด็ด เจ็ดสิบเจ็ด ดาวครับฟันธงไปเลยครับให้เชียร์ไปที่หงแดงลิเวอร์พูลครับ